ครูไพบูลย์เคลื่อนไหวแล้ว หลังเอ๋มิราแฉไม่ส่งเงินให้ลูกสักบาท เดือดสนั่นโซเชียล เมื่อเอ๋มิราแฉครูไพบูลย์คดีสิ้นสุดค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรไม่จ่ายสักบาท เธอได้แชร์โพสต์ของทนายเก่ง มีข้อความว่า ลิซ่าไม่มาแน่ๆ แต่หมายตั้งและยึดทรัพย์ขายทอดตลาดไปถึงบ้านแน่ๆ เป็นพ่อคนแต่ความรับผิดชอบไม่มี คนแบบนี้ไม่ต้องมีที่ยืน ด้านเอนั้นได้โพสต์ข้อความว่า คดีถึงที่สุดแล้วเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2566 ผ่านมา 4 เดือน ค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรยังไม่จ่ายสักบาท เดือนละ 10,000 บาทมันมากไปหรืออย่างไร ให้มาก็เป็นเงินเก็บลูกทั้งนั้น สร้างเกิดมาเป็นพ่อคนน้อ คิดบ่ได้คักแน่ ความรับผิดชอบไม่มี กะเลยเกิดมาเสียชาติเกิด ขายของหาเงินเลี้ยงลูกว่าเหนื่อยแล้ว ยังต้องเสียเวลาตามคดีตามเงิน ให้ลูกบอกแล้วจักเถื่อ ทั้งที่ศาลเป็นคนสั่งแท้ๆ จิตสำนึกของคำว่าพ่อ มันหายไปกับกีเบิดบ่ แล้วงานนี้ก็ร้อนระอุโซเชียลแทบไม่ได้พัก ล่าสุดนั้นครูไพบูลย์แสงเดือนได้เคลื่อนไหว ได้โพสต์ข้อความว่า ผมยังยืนยันแบบนี้ กับคนพวกนี้นานแล้วที่ผมไม่เคยสนใจพวกมันเลย ทั้งที่พวกมันก็กล่าวถึงผม พาดพิงเกาะกระแสมาเนืองๆ ขอให้ทุกคนย้อนดูพฤติกรรมทุกอย่างของคนพวกนี้ ว่าที่มันพูดทำอะไรได้เหมือนกับที่มันพูดบ้างหรือยัง ทุกอย่างก็ชัดเจนปรากฏดังที่ผ่านมา ชีวิตผมและครอบครัวก็ยังดำเนินไปอย่างมีความสุขครับ